แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่นะคะ ที่แยกอ่างศิลานะคะ ดูสัญลักษณ์นะคะ เทศบาลเมืองอ่างศิลาค่ะ เราก็จะเลี้ยวขวานะคะ พาเพื่อนๆไปดูนะคะ บรรยากาศอ่างศิลานะคะ นี่ นะคะ สองข้างทางซ้ายขวานะคะ ก็จะมีครกหินนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของเขาเลยนะคะ นี่ นะคะ บรรยากาศนะคะ พาเพื่อนๆไปดูนะคะ นี่ ครกที่ไหนที่ไหนก็ใช้ไม่ดีเท่าอ่างศิลานะคะ ขออนุญาตเดินไปชมก่อนนะคะ นี่ดูบรรยากาศค่ะเพื่อนๆดู เยอะมากเลยนะคะ เยอะมากนะคะ มีทั้งตุ๊กตาปั้นนะคะ มีตุ๊กตานะคะ แล้วก็มีครกนะคะ ขออนุญาตพาเพื่อนๆเดินชมก่อนนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่างศิลา นะคะ อยู่ที่อ่างศิลานะคะ พาเพื่อนมาดูนะคะ ดูบรรยากาศนะคะ โอ้โห ก็คือยาวไปเลยนะคะ ใครต้องการนะคะ ครกหินนะคะ ขออนุญาตเดินดู ขออนุญาตพาชมครกหินก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ นะคะ นี่ก็จะเป็นแบบเครื่องปั้นดินเผานะคะ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ก็ครกหินมีหลายขนาด นะคะ ขออนุญาตถามราคานะคะ นี่เพื่อนดูครกหินนะคะ อืม ก็จะมีสัญลักษณ์ว่าอ่างศิลานะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กยาวไปเลยนะคะนี้ ไซส์เล็ก ไซส์กลาง แล้วก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ นี่ดูวิวนะคะ สองข้างทางนะคะ ก็จะมีไม่ใช่มีแต่ครกหินนะคะ เขาก็จะขายแบบสากด้วยนะคะ คือซื้อสากอย่างเดียวก็ได้นะคะ ดูนะคะ อันนี้จะเป็นครกจิ๋ว <laughs> จิ๋วมาก จิ๋วจริงๆ ขออนุญาต โห ใบเล็กนี่เท่าไหร่อะคะ
ไซส์ไหนคะ
ไซส์ไซส์เล็กสุดเนี้ยค่ะ
ร้อยหนึ่งค่ะ
อ๋อ เล็กสุดนี่ก็ร้อยหนึ่งเหรอคะ
ค่ะเพราะว่ามันทำยาก
โอ้ นี่ร้อยหนึ่งนะคะ
มันทำมืออยู่
โอ้ ทำมืออยู่แล้ว
จิ๋วๆอยู่
แล้วอย่างนี้ล่ะคะไซส์
อันนี้ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบนะคะ
ถ้าไซส์นี้ร้อยหนึ่งไซส์นี้ร้อยห้าสิบ
ไซส์ อ้าว อันนี้ก็ไซส์เท่ากับเล็กนั่นเหรอคะ
ค่ะแต่นี้เล็กทำยากค่ะ
อันนี้ก็ร้อยหนึ่งเหมือนกันนะคะ <laughs> น่ารักอ่ะ หมอไปให้เด็กเล่นจัง เด็กจะตามแตกไหมคะเนี่ย มัน มันมันแตกได้ไหม
โอ้ไม่แตก
ไม่ ไม่ได้ใช่ไหมคะ อ๋อ ถ้าเราซื้อสากอย่างเดียวก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ค่ะ มีเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เจ้าของร้านนะคะ เยอะมาก โอ้โห ขอบคุณมาก อันนี้มีหินขัดตัวด้วยนะคะ อืม เนี่ย welcome to อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาเยอะมากเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เพื่อนๆคะสวยมาก สวยจริงๆ อยากอยากกลับไปไว้ที่บ้านเลยดู <laughs> สวยมากเลยนะคะ นี่ ก็จะมีป้ายเป็นคำหรือแม้กระทั่งเป็นตัวหุ่นยนต์นะคะ ก็คือที่นี่ที่เดียวจบเลยนะคะ อ่างศิลาอันนี้ก็จะเป็นนะคะก็ของคนจีนนะคะ สวยจริงๆนะคะ นี่จะเป็นเวลคัมนะคะสำหรับซื้อไปตกแต่งสถานที่นะคะ สวยมากค่ะ จบกันที่อ่างศิลานะคะ เดี๋ยวพาไปชมต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าคลิปต่อไปเราจะไปไหนนะคะ นะคะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่อ่างศิลานะคะสองข้างทางนะคะก็จะเป็นของขายนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั้นดินเผานะคะที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือครกหินนั่นเองนะคะมีหลายไซส์หลายขนาดนะคะนี่ร้านนี้จะเยอะมากเยอะจริงๆนะคะที่ไหนๆก็ต้องมารับที่อ่างศิลานี้นะคะคือขึ้นชื่อเรื่องครกหินเลยนะคะเอาละค่ะคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณที่รับชมแล้วก็ติดตามนะคะถูกใจนะคะก็รบกวนกดไลค์นะคะกด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะ